วันนี้ขี่ล้อเดียวมาบ้านคุณเบิร์ตขากลับ ผ่านทุ่งที่เชื่อมกับโรงเรียน อะไรนะสตรีวิทยา 2 ก็เลยขี่ล้อเดียว <laughs> มาดูบรรยากาศหลังเลิกเรียนที่นักเรียนเดินลัดทุ่งหญ้ามาขึ้นรถของผู้ปกครองที่ จอดรถริมถนนประเสริฐมนูกิจ เป็นตับเลยฮะ เนี่ยครับ ยาวแบบ <laughs> เนี่ยจากนี้ไปอีกประมาณเป็น10 คันนะฮะ
แล้วก็เรียนไอความเข้มข้น
โอ้ มีทาง ให้รถวิ่งไปจนถึงด้านโน้นด้วยครับ แล้วก็ ที่อยู่ไกลลิบๆนั่นน่าจะเป็น ชาวบ้านมาตกปลาอยู่ในบึงนี้นะฮะ ว้าวมันสวยมากเลยครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศ เด็กๆมารอรถนะฮะ ริมถนนประเสริฐมนูกิจ นี่ครับ <laughs> โอ้โหมันเจ๋งมากเลยครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ใช่เพราะล้อเดียวนี่ผมไม่มีทาง รถยนต์ก็เข้าไม่ได้นะเนี่ย มอเตอร์ไซค์พอไหวแต่รถยนต์ไม่ได้เลย ว้าวมันสุดยอดมากเลยฮะนี่ครับด้านขวาของผมเป็นบ่อน้ำจืดนะฮะสระน้ำจืดซึ่งมีมาแบบชั่วนาตาปีนะครับและนี่ข้างหน้าผม ไม่รู้เป็นที่ของใคร ว้าวมันเจ๋งมากเลยฮะ มันเหมือนกับ <laughs> ชนบท ว้าว แก๊งตกปลา สวัสดีครับ ว้าว ตกได้อะไรบ้างครับนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปนะฮะโอ้ผมอิจฉาจังเลย ได้ปลาอะไรบ้างครับนี่ มีแต่อะไรนะ มีแต่ปลาอะไรนะ ปลานิลเล็กอ๋อ
ชอบพี่มาก
โอ้ขอบคุณครับ ซอบไอเดอร์
บอกโอ้ยโอ้ยหนูชอบพี่มาก เบิร์ดกับฮาร์ด
เบิร์ดกับฮาร์ดถูกต้องครับ
ไอฮาร์ดก็เนี่ยไอฮาร์ด
ไอฮาร์ดถูกต้อง <laughs>
สวัสดีค่ะพี่สวัสดี
โอ้โห นี่ พี่ฮาร์ดผ่านไอ้บึงเนี่ยหรือสระเนี่ยมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เคยแวะมาเลยนี่เป็นครั้งแรกที่แวะมา
โอ้หนูชอบพี่มากหนูชอบพี่มาก
โอ้ครับขอบคุณครับ ซอบอ้ายหลายเด้อ
แม่นสมัยก่อนสมัยก่อนค่ะสมัยก่อน
<laughs> โอ้
เอาในทีวีคือบ่อ้วนตัวจริงก็อ้วนแท้ ขออนุญาต
<laughs> อะไรนะในทีวีไม่อ้วนแต่ตัวจริงอ้วน
แมน
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิร์ดกะฮาดเบิร์ดกะฮาดแมนอีหลี
<laughs> นี่บะฮาร์ด บะไส้บะเบิร์ด
สบายดีไหมพี่
สบายดีครับสบายดี จะ60แล้วครับปีนี้ โอ้โหอิจฉา ผมอิจฉาไลฟ์สไตล์ของ
90น่ะนะทำไมก็
ใช่ครับใช่ครับ
เบิร์ดกะฮาดน่ะนะ
ผมอิจฉาไลฟ์สไตล์ของเพื่อนๆพวกนี้จังเลย เขามานั่งเนี่ย มันสบาย มันมีความสุขครับ สวัสดีครับน้อง
ไปแค่นี้
น้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนน้ำฝนมาจากจังหวัดอะไรเอ่ย
ยโสธรค่ะ
โอ้เป็นคนยโสธรโอ้บ้านเดียวกับหม่ำจกมก
แมน
นะฮะแล้วน้ำฝนมาตกปลา นานหรือยังครับ
ไม่กิจวัตร วันว่าง
อ๋อวันว่าง
ใช่ค่ะ ที่จริงไม่ได้แค่ว่ามาตกไปกินก็คือว่ามานั่งชิวๆใช่ค่ะใช่
มาผ่อนคลาย แล้วน้องน้ำฝนทำงานอะไรครับ
รับเหมาต่อเติมก่อสร้าง
โถโอเควันนี้ว่างเนาะ
ใช่ค่ะ
ดีครับมานี่พี่ฮาร์ดมานี่ยังอิจฉาเลยนี่อยากจะมาอยู่นี่สักชั่วโมงหนึ่งโอ้มันเพลิน
อ้าวอยู่ไปก่อน
หนูดีใจจังที่ได้เจอพี่หนูดีใจจัง
อยู่ไปก่อน <laughs> ขอบคุณน้องน้ำฝนฮะ
พี่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย
ตัวจริงตัวจริงยังไม่ตาย <laughs> โอ้น่าอิจฉาครับน่าอิจฉาจริงๆบรรยากาศตรงนี้มันเยี่ยมมากนะฮะนี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้โหนี่โอ้ว้าว แฟนน้องน้ำฝนตกได้นะครับ อันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับนี่
ปลานิลเล็ก
ปลานิลเล็กนะอ๋อเป็นปลาน้ำจืดนะปลานิลเล็ก
ใหญ่สุดแล้วบ่อเนี่ย
<laughs> นี่ปลาที่ตกได้นะครับก็เอามาใส่ในนี้โอ้ส่วนใหญ่เป็นปลาซิวปลาสร้อยเนาะ
ใช่
นะอ๋อครับ นี่โอ้ครับครับโอ้ เอาละเดี๋ยวก็ไปทำอาหารกินกันเนาะโอเคขอบคุณครับว้าว เดี๋ยวเราไปดูตรงทางเข้าโรงเรียนดีกว่า ขอบคุณแคนนอนมาก ออกมาแล้วครับ สนุกฮะนี่คือขวามือของผมนะฮะนี่ครับ โอ้สุดยอด เดี๋ยวผมจะไปสำรวจทางเข้าโรงเรียนสตรีวิทยา 2ที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับ นี่ผมไม่เคยมาเลยนะนี่มาเป็นครั้งแรกก็ ขี่ตามทางที่เห็นน้องๆเขาเดินออกมาโอ้นี่ไงออกมาจากโรงเรียนตรงนี้ โอ้นี่คือทางเข้าโรงเรียนนะฮะสตรีวิทย์2เดินลัดผ่านทุ่งนานี่ครับโอ้ บางคนก็ใช้เส้นทางนี้เดินนะครับ บางคนก็ใช้ทางนี้เดินแล้วแต่ใครจะเลือกทางไหน นะครับ นึกสนุก ผมจะใช้เส้นทางเนี่ย ผ่านโรงเรียนสตรีวิทย์2แล้วดูซิว่าเส้นทางมันจะพาผมกลับบ้านไปทางไหนนะฮะตามผมมาครับ โทษนะครับ เข้ามาโรงเรียนแล้วครับ โรงเรียนนี้ใหญ่ ได้ยินชื่อโรงเรียนนี้มานานละแต่ไม่เคยมาเลย โรงเรียนนี้มีสนามบาสเกตบอลนะฮะในร่ม มีสนาม ฟุตบอล นะฮะกลางแจ้ง แล้วก็มี track นะครับสามารถวิ่งรอบสนามฟุตบอลได้โอ้สวยครับว้าว สุดยอด ว้าว it's nice วันนี้เป็นครั้งแรกแล้วที่ผมได้มาโรงเรียนสตรีวิทย์2โอ้มีสถานที่คัดกรองอันนี้ก็น่าจะเป็นลาน บาสเกตบอลในร่มอีกที่หนึ่งนะฮะของโรงเรียน Wow, it's very nice. This is a nice school. โรงเรียนใหญ่จริงๆครับนี่ผมเห็นทางออกแล้วข้างหน้าเดี๋ยวผมจะไปออกทางนี้ สวัสดีครับอันนี้ถนนอะไรครับ
ออกไปก็สุคนธสวัสดิ์ครับ
สุคนอ๋อสุคนทสวัสดิ์ อ๋อตรงนี้นี่เองขอบคุณมากครับพอนึกออกละถนนสุคนทสวัสดิ์อยู่ข้างหลังผมและนี่คือทางเข้าโรงเรียนสตรีวิทย์2ทางหนึ่งเชื่อว่าโรงเรียนนี้ น่าจะมีทางเข้าหลายทาง และที่เห็นข้างหน้านี่คือวัดสาครสุขประชาสรรค์นะฮะ โอเคเอาละครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านทางนี้ครับสุคนทสวัสดิ์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ